นี่ดูครับดูครับโอ้ยสเตลล่านะครับ เพราะกว่าเสียงเมียดาอีกนะครับ ปกติก็เมียดาก็เสียงเพราะอะไรแต่สเตลล่าเพราะกว่าครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ TrangKhe Fishing นะครับ อี พี นี้ก็เปิดกันอย่างนี้เลยนะฮะ อ่า ตอนนี้เรากำลังเดินทางไปกับ เรือทะเลเรียบนะครับไปกับสายต้น ภารกิจวันนี้ก็ หาอินทรีนะครับ วันนี้เราก็มากันหลายท่านนะครับเนี่ยฮะ มาสักนะครับโฮมเบ็ด ไปตามกันได้ฮะป้าป้าสักอ่า ดูอาจารย์ผมว่าโกเกียนแล้วก็ไต่ต้น ตอนนี้ก็ผู้หูครับเจี๊ยบ อี พี นี้เราจะรอดแห้วหรือเปล่า เดี๋ยวไปติดตามชมกันครับ นี่เราเจอสถานที่เลี้ยงปลาของแต่ต้นเลยนะครับ
ทำได้ปะ อ๋อเกี่ยวได้ เกี่ยวเชือก
มาเดี๋ยว มาเดี๋ยว ใช่ว่าตัวเดียวมั้ง เอา
ไปคิวไม่ต้องคิว ตรงตรงตั้งอะไร
ว้า ปลาพ่วง ปลาพ่วงมาตรงห้าในน้ำตกก็ได้นะเรามาเจลี่ก็ได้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 ปลาพ่วงเหมือนกัน เออว่ะเอาดีกับตรงนี้ดีกว่าว่ะกูดูท่าทางนะ
บอกแล้วว่าเราต้องลุกขึ้นมา ถ้าว่าลุกขึ้นมาทำอะไร
ไงไง
เฮ้ยข้าเนี่ยกันจริง กูว่าข้าเนี่ยจริงเอง
ข้าวฟื้นอันไหนดีเลยไปเจ๊มันในล็อกมาพอดีเลย
ไม่แข็งลมมันนะตอน กับ ฮะ ไม่เจ็บเจ็บสิ กินแล้วอะ ไม่โดนนะ ไม่รู้บอกอ่าเนื้อหู
นะ
มันนี่ไปกันเลย
ไปกันนะว่าเตา ว่าบอกกับเบอร์ออกแล้ว เตาเตา เหนื่อยขึ้นเรือคนไม่ได้ขึ้นเรือกัน เออเต่าอะไรอ่ะ แม่พุทธหน้ามาแล้ว มันมาเลยมนุษย์ ร่างขึ้นเกยน้ำอยู่ มาเร็วมา
ว่ายมาว่ายมา
ว่าไม่มา อ่านว่ารอบเรือ
เอาลูกเปรี้ยว
เอาเลยตอนนี้ ต้องปวดร้องมันเนี่ยหมดแรงหมดแรงไม่ยอมเอา อะไรดี ไฟเมารักเนี่ย
ไป
โอ้
เอาลูกเปรี้ยว
อินสลี
เอา
โอ้ไม่จ่ายตู้รอม
เล็ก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 จ๋าเล็กมาลงปั๊มเลยนะ มึงได้ถึงรอเก็บได้ถึงกันแล้ว เดี๋ยวไปได้หลัง
เอาเลยอ่ะ รองรอง
กองกอง
อะไรอยู่ไทย แต่ว่าไม่เอาเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรเลยนะ ไม่ต้องไม่ต้องเก็บตกใจ
ตอนตอนตอนออกตอนนี้ก่อน
จบจบจบ
วิ่งวิ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเรากักดิ
ไอ้ไอ้ไอ้
เดินมานี่เดินมานี่ กันน้องมา กันน้อง เดี๋ยวบอกผมกลับมาเดี๋ยวเร็วเร็วเร็ว
<laughs>
ได้ปืนพนันรบเดี๋ยววะแต่เดียว โตเม็ดนะ เพราะนั้นลูกก่อนเลย แต่ได้ยินเสียงวัดนะผม เยอะได้เยอะสองคนเยอะได้เยอะ มากูตักมา
ไปป้าไปป้าไป
ไปป่ามา อ่านั่นขึ้นแล้วไม่ปื้มาป่ามาลูก นี่หนังหนังหนังเลยใช่ไหม
เฮ้ยไม่ได้ดิ ไอ้บัวหล่อจิกเจออยู่ ไม่ได้ไม่ได้บัวหล่อจิกเจออยู่ไม่ได้
นั่งเลยป่านั่งเลย อ่า
มุมเบ็ดสามร้อยห้องตรงประกวดนะครับตอนนี้ ส่วนย่านนาขาวอ้วกไปสองสามรอบแล้ว
หนังหนังนั่นนะไม่กล้างั้นกันอะไรก็ได้
รู้สึกจะเป็นปลากระทงร่มใช่ไหมครับป๊าป๊า เดี๋ยวถ้าเกิดผมอ้วกฝากกล้องก่อนนะ ไม่อยากอ้วกได้ยินเสียง
ไปว่าผีผม
เด็ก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 หน่อยเด็กหน่อย
บิ๊กบิ๊กหน่อยบิ๊กหน่อยไหม
โอเคลงแล้วลงแล้วไปเลยลูกพี่
ดูเป็นมุมโน้นไงมุมปลาแกกระโดดเลย
นู่นอยู่นู่นนู่น
ปั๊มเลย
ปั๊มเลยครับปั๊มเลยกับป๊าป๊า นี่เราให้ป๊าป๊าเลยครับลองเทคเลยนะครับ เออมีอะดรีนาลีนหลั่งดีขึ้นมาหน่อยวะ มันดังเพราะจริงๆครับ
เอ็กโซกา action สวยจัง
มันดังเพราะจริงๆเลยรอกเนาะสเตลล่าคันนี้นะฮะนี่นะดูครับดูครับไปดูใกล้ๆครับดูมันหมุนนะฮะดูมันยังลากยังไม่หยุดยั้งนะครับยังติ้ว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 อยู่นะครับ
น่าจะหมด
ตามไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ง้างเลยง้างเลยนี่นี่
ถ้าตามดีว่านั่น
ง้างเลยง้างเลยง้างเลย
เอาปั๊มครับ
ปั๊ม
ปั๊มเลยครับป๊าป๊าเอ้ย
อ่าโอเคคุยเลยคุยยาวๆเลย
เออ ดีว่าถูกดีกว่าถูกเลขท้ายสองตัวนะครับตอนนี้ ความรู้สึกดีดีใจกว่า
ตามนากันนั้น
ตามดีว่า ตามดีว่า ตามจะหมดแล้ว
ตามเดี๋ยวว่านะ ครับตอนนี้ก็สลูสลีครับ ตอนนี้ป๊าป๊าได้กระทงร่มใช่ไหมครับ อ่า
กินก็พอวันนั้นไม่เอา
นะ ทางไต่ต้นตามนะครับตามน้องปลานะครับ สายจะหมดแล้วต้องตามน้องปลาก่อนนะครับ
หมดแล้วหมดแล้ว
นี่ดูครับดูครับโอ้ยสเตลล่านะครับ เพราะกว่าเสียงเมียดาอีกนะครับ ปกติก็เมียดาก็เสียงเพราะแล้วก็สเตลล่าเพราะกว่าครับ นี่นี่นี่
โดนแล้วโดนแล้ว
เอ้าได้ปลากัน
ตามก่อน
เราก็ได้อะได้ตรงไหนวันเนี้ย
เออน้อยเลยนะ <laughs>
ปลาอีหยังอ่ะเนี่ย
ไงก็เรียนอยู่หน้าก็มุดแนวเราตกมึกกันยัง
มันนั่นเลย นู่นก็เอาปากรองร้านอันมันคนนู่น
อืม
ก็ไม่
ก็ไม่กันยัง
จะไม่จะเยอะ เดี๋ยวจับบังหรือเดี๋ยวจับ
เอาตะกร้อมาดิตะกร้อมาดิ
มาหรือยังมาถึงแล้วเดี๋ยวผมกลับกลับมาก่อน ฮึบ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยมาแรงมาแรงนั่นน่ะ
ได้เลย
วัด
เดี๋ยวรอรอดูเลยนะ
โอ้นั่นแหละมาแล้วครับนะครับท่านผู้ชม ชูแวบชูแวบมาแล้วนะฮะ ฝีมือจากมุมเบ็ดสามร้อยห้องนะฮะ
ครับ
ป่าซักนะครับลูกสาวดูด้วยนะครับลูกสาว
ตามแรง
ประกองมา
พี่เจี๊ยบครับฝั่งหน่อยครับ ฝั่งนี้หน่อยครับ
อ่ะ
ฝั่งนี้หน่อยครับ
อ่าหลังโตแล้วประกองมาเลยลูกพี่
ไหนครับ
อ้วกครับ
จูงมาเลยจูงมาเลยลูกพี่ เนี่ยจูงมาเลยครับแต่ว่าจูงมาเลย
ก็ดูจอไม่เห็นน่ะ
ลงมาลูกพี่ลงมาปั่นเลยลูกพี่ปั่นเลยเดี๋ยวก็ไปเลยปั่นเลยปั่นเลย
ดูจอยังไงวะดูเจ๊กเก็ต
กดกดมุม
ไม่มันมีมีรูปอยู่ ดู
ร่องสีกั้นเลย ร่องร่องนิดเดียว
ลูกพี่เดี๋ยวมันลงทีเดียวเลยถูขึ้นมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเย็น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  จอมันมันมอง
จอมข้าวกว้าง
ไม่เลยมันมองไม่ชัดนะ
อ๋อ
แก่แล้วมั้ย มันเดินหน้าไปด้วยครับ
โอ้วิ่ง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 
ข้าวเอาเรือข้าวเลยมันลงลง ท้ายก็ไม่รอยอย่างเดียวนะ
ไปไปไป
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยว
ร้อยร้อย
มาแล้วก็ไม่เจ็บมาแล้วโอ้
เดี๋ยวเขาไปไปหาแล้ว
กระทงล่มระบาดอย่างนี้แหละ
ตรงร่ม ดูมันอินทรีย์นะเนี่ยนะ
โหลก็น้อยตัวนี้โหลก็น้อย
แล้วครับ
ไปไป
จะเวียงไปทางไหนดี
เอาเลย
ไปขออีกอันหนึ่งเลยได้อะ
ตะโกตะโก
แล้วก็ว่าเตะ
โอเค โอเค โอเคได้มาแล้วครับ
ได้ยัง
ผมไม่รู้คน ตาย
ไม่หรอก
น้อย
เดี๋ยวผมจะดูหน่อย
ตี
ไม่แบบตั้ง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 ตรงมัน ขั้นตอนต่อไปก็คือการปิดคลิปนะครับ
อันนี้
ยกโชว์ไปเถอะ
ก็ไปก็ก็ไปตัดเอานะ
ไม่เป็นไรตายาบ
หน้าจอเก๋เลยไม่เห็นไม่เห็นเลย
การจิมมี่นะครับ
เพราะสี สีมันจะขึ้นเว็บลงมาด้วย สีน้ำเงินอ่ะ
มันยิ้มแล้วเมื่อกี้ มันมีหอด้วยหอดิ้นอยู่
โอ้ดู โอ้ดูมันคืนมาเลย
น่าจะครับ
ไม่คุยแล้วบัง
ไอ้พื้นเล่นว่ายอยู่แล้ว
ผลงานวันนี้นะครับฝนไล่ มากับไต่ต้นทะเลเลียนนะครับ
ทางเดียวบอก
อ่า
โดนก็จะเลเดือด
ใช่นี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 ่ผลงานวันนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นปลาเหยื่อนะครับ ที่เราได้มาในวันนี้นะครับ ไม่ได้ปลาใหญ่ก็กินปลาเหยื่อนะครับ นี่นี่นี่ไป slow motion ไป slow motion เราไป slow motion นิดนึง
สุดกว่านี้ลงไปแหละในน้ำ
อะไรนะครับไต่
ต้องได้อารมณ์เดิมนะอารมณ์เดิม
สดกว่านี้ก็คงต้องลากไปกินในน้ำนะครับ